ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ Siamgolden วันนี้เรามาขอแนะนำเชือก เชือกฟางโยงทุเรียนตาทองคำนะคะ มีหลายสีให้เลือก สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน เชือกนี้สามารถใช้โยงทุเรียนได้ สามารถทน ทุกสภาพฤดูกาลเลยนะคะ แล้วก็สามารถ เพิ่มผลิตผลิตผลทางการเกษตรได้ เพราะว่าเป็นโยงทุเรียน ให้กับเกษตรกรค่ะ แล้วก็จะมีเชือกใช้งานทั่วไป
นอกจากทุเรียนใช้ได้หมดทุกผลิตภัณฑ์การเกษตรได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ ได้หมดเลยค่ะเละเอ่อเอ่อลูกแตงโม ผลไม้ลำไยสามารถผูกได้ แล้วก็เชือกมันมีขนาดเส้นใหญ่สามารถดึงแล้วฉีกไปใช้ตัดใช้ได้เลยค่ะ
ก็คือขยายใหญ่ได้เลย
ตัวนี้ ใช่ค่ะ ตัวนี้รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะคะ มีราคาส่งให้ ตรงละ โรงงานของเราเป็นโรงงานที่ผลิตเองค่ะ ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทย ลูกค้าสามารถสอบถามราคาส่งได้เลยนะคะ เรามีราคาส่งแล้วก็มีราคาปลีกขายค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเชือกฟูนะคะ ราคาไม่แพงมากค่ะ ใช้งานพลาสติกทั่วไป เป็นเม็ดรีไซเคิลนะคะ อันนี้ถ้าจะเป็นอย่างนี้จะเป็นเกรดเม็ดเม็ดรีไซเคิล
ถ้าอยากซื้อเองอยากจำหน่ายอยากให้จำหน่ายติดต่อยังไงคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง หรือ add LINE ฝ่ายขาย ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ จอยค่ะ ยินดีต้อนรับ
ถ้ามีข้อสงสัยติดต่อคุณจอยได้เลยนะ
ติดต่อสอบถามราคาต่อรองราคาได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถ พิมพ์โลโก้ของลูกค้าเองได้ อย่างสมมติเราอาจจะเป็น ตราแอปเปิลหรืออะไรเราสามารถทำโลโก้ให้ลูกค้าได้เลยค่ะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อคุณจอยได้เลยนะคะทัก LINE ได้เลย
ติดต่อได้เลยค่ะ ทัก LINE ได้เลยค่ะ ติดต่อทางบริษัทได้เลยค่ะ
ราคาพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ราคาพิเศษสุดเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ